สำหรับใครที่ยื่นกู้บ้านกับธอสนะคะ ขั้นตอนนี้หมายความว่าบริษัทประเมินกำลังจะเข้ามาประเมินทรัพย์ของเราไม่ว่าจะเป็นบ้านทาวน์โฮมที่ดินต่างๆแปลว่าเอกสารเราเข้าไปที่ส่วนกลางแล้ว แล้วมีโอกาสที่จะผ่านค่ะ ถึงส่งประเมิน ซึ่งบริษัทประเมินนะคะ เขาจะไปประเมินว่า บ้านพร้อมที่ดินที่เราซื้อ หรือว่าคอนโดทาวน์โฮมต่างๆเนี่ยมีราคาตามราคาในสัญญาจัดซื้อจัดขาย หรือไม่หรือมากกว่าหรือต่ำกว่านะสมมุติว่าเรายื่นราคาสัญญาจะซื้อขายไปที่ สอง ล้านบาท ประเมินให้ สอง ล้านบาทก็จะอนุมัติที่ สอง ล้านนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าราคาสัญญาในสัญญาอยู่ที่ สอง ล้าน แต่ว่าประเมินให้ หนึ่งจุดแปด ล้านหนึ่งล้านแปดแสนบาท ก็จะอนุมัติที่หนึ่งล้านแปดแสนบาท หมายความว่ายึดอันใดอันหนึ่งที่ต่ำกว่านะคะ ซึ่งในแอปนะคะจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ว่าพิจารณาสินเชื่อขั้นตอนนี้นะคะ ผ่านมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ก็ รออีกนิดนึงขอให้โชคดีนะคะ ถ้าใครอยู่ในกระบวนการนี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะอนุมัติสูงค่ะ ถ้าสถานะแบบนี้รวนนะคะ สถานะในแอปมันรวนกลับไปกลับมาไม่ต้องตกไม่ต้องแปลกใจนะคะ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เราประสานงานด้วยได้เลยค่ะนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการยื่นสินเชื่อบ้านและที่สำคัญกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวค่ะ และมีวินัยห้ามจ่ายล่าช้าเด็ดขาดนะคะ ฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะคะ